พี่ถามว่า พอมันเกิดปัญหาพี่บล็อกบอท พี่ขังบอทไว้พี่ถามว่าถ้าเป็นคุณคนอื่นเข้ามาเปิดบอทในห้องอ่ะพี่จะตอบคุณจะรู้สึกยังไง เสร็จแล้วยังต้องเถียงกันอยู่ในห้องทั้งที่พี่ฝากพี่เมย์ดูนะพี่เมย์ไม่ได้ทำโดยพลการ ค่ะไม่เคยมีแต่ก็ไม่เคยจะต้องมานั่งด่ากันในห้อง ด่ากันโดยที่ว่าเขียนขึ้นหน้าห้องพอดีจริงๆแล้วอ่ะ พี่เมย์ก็อยู่นะคะไอ้ที่เขียนเนี่ย เนี่ยค่ะพี่ถามว่าคำพูดเนี่ยน่าจะพิมพ์มาไหมอ่ะ ก็เป็นเราไม่จัดแล้วไงคะจบ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของห้องเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเราก็ไม่แจก เข้าใจนะว่าน้องก็อยากได้เงินเสียดาย เสียความรู้สึกซึ่งพี่ก็เป็น พี่ก็เสียความรู้สึก วันนี้อ่ะจริงๆแล้วพี่รู้ว่าหนูอยู่ในห้องแล้วก็เจตนาจะพูดให้ฟังเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆตกใจพูด ให้รู้ว่าถ้ามันเกิดปัญหามากๆนักไม่คิดว่าจะเล่นต่อแล้วไม่คิดจะแจกคือ ไม่อยากได้ปัญหา พี่ว่าหยุดดีไหม63 คูณ 10เนี่ย พี่เมย์เรียกคำไหนอ่ะอี เพราะว่าตอนที่เถียงกันอ่ะเราก็ไม่อยู่ จริงๆน่าจะหยุดกันได้แล้วนะ เพราะเมื่อวานพี่ก็เซ็งพอละ วันนี้หยุดได้ละ พอแล้วพี่เมย์หนูปวดหัว ฟังเพลงดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับทักทายสมาชิกที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับเดี๋ยวขอพูดอธิบายนะครับเกี่ยวกับภาพนะครับที่มีการสนทนากันอยู่ในห้องนะครับภาพแรกเลยที่ผมขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะครับคือการสนทนานะครับเกี่ยวกับ YN4 กับหนอนเก้านะครับหนอนเก้าเนี่ยพูดหน้าห้องนะครับพิมพ์หน้าห้องบอกว่า ถ้าจะหยุดดื้อๆแบบนี้มันเสียเวลา ถ้าบอกหยุดแบบนี้มันก็ต้องเสียเวลาสิคนอื่นเขามาตอบบอร์ดเนี่ยคะแนนบางคนเนี่ย 9,999 นะครับเท่าที่รู้นะครับ คะแนนตอบบอร์ดนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูว่าต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ต้องบ้า สุดๆนะครับในการตอบถึงจะได้ขนาดนี้ แล้วก็มาหยุดดื้อๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเจ๊เขาบอกนะครับ YN4 นะครับบอกว่าสละเวลามาสนุกกัน มันไม่สนุกแหละครับถ้าคุณจะหยุดดื้อๆแบบนี้นะครับ บางคนเขามาตอบเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณเลยแต่คุณมาหยุดแบบนี้แล้วก็เหมารวมบอกว่าหยุดหยุดหยุดไม่แจกไม่อะไรแล้วเนี่ยเหมือนที่พูดในคลิปตอนแรกเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ ต่อมาเลยนะครับเป็นภาพที่2นะครับ ID นะครับ69 X10 เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ตอบบอร์ดร่วมสนุกในการเล่นเกมครั้งนี้นะครับ เขาบอกว่า ไม่เคยมีห้องไหนนะครับบล็อกบอร์ดเวลาจัดกิจกรรม นั้นก็คือการตอบบอร์ดนะครับ กิจกรรมนั้นก็คือการตอบบอร์ด ซึ่งพวกเราถ้าเล่น Camfrog นะครับหรือเล่นกบกันประจำเนี่ยพวกเราจะเห็นถ้ามีกิจกรรมนะครับ ก็อย่างที่เขาพูดนะไม่มีการบล็อกบอร์ดนะครับ หนอนเก้าก็เลยเสริมอีกว่ามีการเล่นตอบบอร์ด น่าจะเปิดตลอด ใช่ไหมไอ้นี่เพื่อนๆต้องคิดดูเอาเองนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับของผมเองนะครับ ภาพต่อมาเลยนะครับภาพต่อมาเลยนะฮะ เป็นภาพ นะครับที่ เจ้าของห้องนะครับได้อ้างว่าเกิดจากสาเหตุของคนคนนี้นะครับพวกเราถึงหยุด ถึงไม่แจกต่ออ่ะฮะ มีการโต้ตอบกันนะครับมีการโต้ตอบกัน <laughs> เขาเอามาอ้างนะครับซึ่งเป็น ID 63D สกอร์นะครับบอกว่าโตแต่อายุนะครับสมองเด็ก ซึ่งคนคนนี้พูดกับใครนะครับไอ้นี่ ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ที่เขาเอามาอ้างนะครับ ก็ จะบอกอย่างนี้นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับจากอาจจะเป็น คุณเจ ID YN4 นะครับนี่ ถ้าพูดตรงๆนะครับตัวปัญหาเลยนะครับ YN4 นะครับตัวปัญหาเลยนะครับ เขาคงไม่พูดอย่างนี้หรอกครับถ้ามันไม่มีเหตุและก็ปัจจัยที่จะทำให้เขา ว่าคุณแบบนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ คนประพฤติตัวยังไงล่ะครับได้ยินว่า บางครั้งบางทีเนี่ยเห็นว่ามีเด็ก ไปลุมด่าคนถึงห้องเลย การประพฤติตัวของคุณนะครับคำพูดของคุณนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับลองดูกันเอาเองนะครับ ภาพต่อไปเลยนะครับภาพที่4นะฮะ ภาพที่4เนี่ย JYN4 นะครับบอกว่า ร่วมนินทา สรุปจบ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเจ๊ก็บอกนะครับต้องการมิตรภาพนะครับต้องการมิตรภาพ 69 X10 ก็เลยบอกว่าคุณเรียกร้องหามิตรภาพแล้วคุณให้มิตรภาพกับคนอื่นเขาหรือเปล่าลองถามตัวเองดูสิ อ่ะฮะ เจ๊เขาไม่ได้แคร์นะครับ YN4 นะครับสรุปจบเอาง่ายๆเลยดื้อๆนะครับแค่เท่าที่เราเห็นอยู่ในภาพนะครับ ต่อมานะครับที่5นะครับ ภาพนี้นะครับผม ไม่ชอบมากนะครับเป็นคำพูดของ YNC นะครับ พวกล่ารางวัล เยอะ วันๆไม่ทำอะไร ไม่ทำงาน เขาจะทำงานไม่ทำงานมันหนักหัวคุณไหมครับ ชีวิตของเขาครับ เขาทำไม่ทำเขาก็ไม่ได้ไปขอข้าวคุณแดกนะฮะ คนจัดกิจกรรมเขาเข้าไปตอบแล้วยังไงล่ะ มันถูกหรือเปล่านะครับที่คุณพูดอย่างนี้นะครับถ้าคุณพูดแบบนี้นะครับเพื่อนๆในวงการกบ ในวงการ Camfrog เนี่ยหลายๆคนนะครับเวลามีบินเวลามีกิจกรรมเนี่ยเขาก็ไปเล่นนะครับ หนึ่งนะครับที่เขาไปเล่นก็คือเพื่อความสนุกสนานสอง ได้รางวัล นี่คือผลพลอยได้ของเขานะครับในการเล่นกบเล่น Camfrog เนี่ยไม่ใช่คุณจะบอกว่าพวกล่ารางวัล ถ้าอย่างนี้นะครับหลายๆคนนะครับที่เล่นกบ เล่น Camfrog เนี่ย เขาก็คง อยู่ใน จำพวกบุคคลที่คุณพูดนะ พิจารณาตัวเองด้วยนะครับกับคำพูดนี้นะครับ ผู้ใหญ่นะครับแก่แล้วอายุมากนะครับจะลงอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ภาพที่6เลย เป็นการพูดคุยนะครับของ 69x10 นะครับ คล้ายๆกับว่า แล้วคุณเนี่ย มาถือวิสาสะ เรียกฉันว่าอีได้ยังไง เขาไปทำอะไรให้นะครับ เจ๊เขาก็บอกว่าฟังผิดไหม หลังจากที่พูดคุยกันมานานนะครับลองดูภาพต่อไปฮะ เขาไม่ได้อยู่ในห้องจริงครับแต่เขาเวทกันอยู่นะครับเขาได้ยินนะครับเจ๊ก็เลยบอกว่า อ่ะตามภาพตามภาพนะครับลองอ่านดูนะครับลองอ่านดูนะครับเจ๊แกก็เงียบไปแป๊บนึงไม่แป๊บละนานพอสมควรนะครับ หลังจากที่พูดคุยกันมานานนะครับ เนี่ยครับใกล้จะจบแล้ว พอ หยุด แล้วก็นับนะครับ1 2 3ไม่หยุดมีดูนะครับดูพฤติกรรมนะครับไม่หยุดมี ไม่หยุดมีอะไรครับ ไม่หยุดมีอะไรเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะ ไม่หยุดมี เฮ ฮ่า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  แหม อะไรมันจะข่มขู่กันขนาดนี้ครับคุณเป็น owner เนี่ยอย่าสะเออไปห้องอื่นนะครับห้องอื่นเขารอกระทืบคุณเยอะเลยนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับอยู่ในห้องตัวเองนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปห้องอื่นนะครับแค่คุณบอกไอ้ภาพก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับล่ารางวัลเนี่ยมันไม่ถูกแล้วนะครับมันไม่ใช่แล้วฮะ ไม่ได้หนักหัวคุณด้วยนะครับไม่ได้ไปกินข้าวบ้านคุณด้วยนะครับเขาทำงานไม่ทำงานไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยนะฮะ ลองดูคำพูดสุดท้ายนะครับใต้สุดเลยนะฮะ อายุก็มากแล้วนะคะคุณเมย์ แต่การเรียกคนแบบนี้เด็กอายุน้อยกว่าอย่างจุดๆยังไม่เรียกใครแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูหนังหน้านิดนึงครับ นี่ไง ดูหนังหน้ากันนิดนึงนี่ ดูสิครับหน้าตา หน้า จุดๆมากเลยอ่ะ สุดท้ายนะครับหลังจากที่พิมพ์ได้ ไม่นานนะครับ ก็โดนฟรีคิกนะครับ โดนฟรีคิกนะครับโดยไอดีที่อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของห้องนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับคงไม่อ้างแล้วครับเจ้าของห้องเลยนะครับมีการเตะกันนะครับ เขาเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะพยายามนะครับ บอกว่า คุณจะมาหยุดดื้อๆแบบนี้ไม่ได้เขามาถามหาเหตุผล แล้วไอ้เวลาที่เสียไปล่ะคุณต้องรับผิดชอบนะครับไม่ว่าห้องไหนนะครับผมคิดว่านะครับ ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับเขาคงไม่เหมารวมนะฮะเพราะว่ามันเกิดจากคนคนเดียวถ้าฟังจากที่พูดนะครับ มันเกิดจากคนคนเดียวนะครับซึ่งพวกเราก็ลองคิดดูเอานะครับว่า มันคือใครนะครับ หรืออาจจะเป็นเหมือนที่เขาพูดก็ได้นะครับ อายุมากนะครับ แต่สมองเนี่ย